เรามาแอบดูน้อง เรามาแอบดูน้องนอนกันยังไงนะ น้องหมาของแม่ น้องสาวของแม่ ลูกสาวของแม่นอนยังไงบ้างเอ่ย เอ้า ยังไม่หลับอีกเหรอ นี่ใครนี่ นาตาลีใช่ไหม นั่นใคร นั่นน้องแซนด์วิช ดูสิ น้องแซนด์วิช น้องแซนด์วิชเปลี่ยนที่นอนกับน้องนาตาลีเหรอ ดูสิ ดู อ๋อ นอนอยู่ตรงนี้เอง นอนอยู่ตรงนี้เหรอคะ แซนด์วิชนอนตรงนี้ ดูที่หลับหรือยัง ไหนหลับหรือยัง เอ้า ตื่นแล้วเหรอ อ้าว นี่กี่ทุ่มแล้วนี่ 5 ทุ่มแล้วนะนี่ 5 ทุ่มแล้ว อ้าว อ้าว ดู ดู อีกคนหนึ่ง ดู ดู นาตาลี นี่หนูที่นอนหนู หนูนอนบนเสื่อเหรอลูก โอ้โห หนูนอนบนเสื่อเหรอเนี่ย ฮะ นาตาลี ไหนนาตาลีกระดิกหางสิลูก ไหนใครชื่อนาตาลีกระดิกหางสิคะ ฮะ นี่เหรอ นี่เหรอที่นอนหนู ไหนดูหน้าดิ ดูหน้าหน่อย นู่น นู่น กระดิกหางแล้ว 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 ไหนน้องแซนด์วิชทีนี้ เอา โอ้ย ดูสิ นอนสูง นอนสูงนะหนูนะ นอนบนโซฟาเลยทีนี้ อ่ะ นอนบนโซฟาเลย นอนบนโซฟาเลยค่ะ ไหนดูดิ ยังไม่หลับเหรอ หลับแล้ว ดูมันนอนบนกองผ้าเลย ดู ดูมัน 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 ดู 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 ดูคนนี้ ดูคนนี้ เออ นาตาลี ไม่หลับเหรอลูก หืม ไม่หลับอีกเหรอ โอ้ย เกิดเป็นหมาบ้านนี้ดู สุขสบายเหลือเกิน ดู ดู เขาสุขสบายเหลือเกิน หมาบ้านนี้นี่เขาสุขสบายอย่างนี้แหละ ดูสิ ดูแต่ละคน ดู โอ้ย สุดยอดเลย เกิดเป็นหมาบ้านนี้ บุญหลายเนาะหนูนะ อยู่กับแม่ อยู่กับแม่นี่ อยู่ดีกินดี อยู่ดีกินดีจังเลยนะ ดูสิ ดู ดู ดูท่านอนน้องนาตาลี ดูท่านอนน้องนาตาลี น้องแซนด์วิช ดู แซนด์วิชเอ้ย มีความสุขเหลือเกินนะ เด็กเอ้ย เด็กๆ น้อย มีความสุขเหลือเกิน ดู